คนที่แบบว่าอินทูกับเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วเนาะมันเป็นมันเป็นเ,นเนทศกาลที่ทําให้เรารู้สึกว่าสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีฟีล l ู o o จังเลยอะไรเงี้ยปกติที่บ้านก็คือเขชอบเปิดเพลงที่มันเข้าในธีมคริสต์มาสอยู่แล้วอะไรแบบใช่ครับแล้วคิดถึงไหมคะบรรยากาศกบแบบนี้แบบว่าเออมาร้องเพลงมีแฟนคิดถึงคิดถึงคฮะก็คือตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะมันก็ทิ้งทิ้งช่วงมานานเหมือนกันเลยเนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มจะกลับมาแล้วแหละแล้วก็วันนี้ฮะได้มาอีเวนต์เปิดไฟต้นคริสต์มาส ที่หน้าเซ็นทรัลวอลอะไรเงี้ยครับยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีแฟนๆมาเชียร์กันเยอะมากๆเลยว่าจะเป็นแฟนของตั้นเนิงน้องแอลลี่แล้วก็อินวอลอ่ะหลักทุกคนเลยอย่างส่วนตัวคือเมื่อกี้บอกว่าแบบเราเห็นเห็นัปอย่างครอบครัวนิกนึงใช่ครับใช่ใช่ตอนอยู่ที่อเมริกาคือที่นั่นเขาจะบอกว่า จัดเขาเรียกว่าจัดบ้านจัดหน้าบ้านตัวเองเป็นในตีนคริสต์มาสกันหมดเลยอะไรอย่างเี้ใช่แต่ว่าพอมาที่ไทยก็ไม่มีโอกาสนะแต่ว่าปีนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะจัดในบ้านซื้อต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยมาใส่การตกแต่งอะไรเงี้ยครับเดคอเรทกันใช่ครับไม่อะคะทำไมไปีนี้ถึงอยากจะจัดพี่ว่ามีข่าวดีอะไรหรือเปล่ายังไม่มีผมก็<า>มผมไม่รู้ไงแต่พี่บอกพี่ถามว่ามีข่าวดีหรือเปล่าผมเลยว่าเอ๊ะหรือว่าผมยังไม่รู้คนเดียวยังไม่รู้ยังไ,ไม่มีไม่มี ใช่บางคนก็ถามเพราะว่าไว้เข่าอะไรแบบนี้ก็ลองไว้ดูครับผมใช่เพราะว่าอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างเพราะว่ายังไม่กล้าโกนทิ้งทั้งหมดแต่คือเคยไว้เข่าไว้ตรงนี้มาแบบหลายปีมากแล้วร่วม1ิปีแล้วครับใช่ก็เลยลองไว้ข้างๆเพิ่มดูอะไรอย่างเงี้ยว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแลบเปลี่ยนไหมคะพอเริ่มไว้มันก็ดูเปลี่ยนลุปดูโตขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ฮะใช่แล้วคุณภรรยาคือบางคนชอบก็คือชอบเลยคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยคือมันอยู่กั้มกึ่งเพราะว่าผมมันแบบพอไว้ล้บางคนเขาบอกว่า ดูไม่ค่อยใช่ยถมนะมันดูยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับนึกว่าไว้ข่าวนึกว่าจะมีข่าวดีว่าจะมีลูกสาวจะมีลูกสาวเองโอ้ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับยังไม่มีครับภรรยาว่ายังไงคะแบบมาเปลี่ยนลุคไว้หน่อยเลยเขาบอกว่าโอเคครับก็โอเคแต่ว่าไม่ไม่ชอบให้เข้าใกล้เพราะว่ามันคันก็คือห้ามโดนห้ามโดนใช่ใช่จะแบบเข้าไปอยงั้เงี้ยจะคันกันแต่มันมีปัญหาในระดับหนึ่ง ก็ก็ไม่ขนาดนันนะภาพที่มาเนี่ยภาพทครับผมให้สัตยาธิมเพื่อนถ่ายมาเลยมาดราม่าที่มันผ่านมาดราม่าที่มันมายังมีดราม่าอีกเอ่อในเฟซบุ๊กอ่ะที่ผมเคยที่เคยอ๋เคยขับไปอ่ะใช่กับเออกับอดีตเออนั่นแหละตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเอาเท่าที่ทอมตอบได้อ่ะ คือจริงๆแล้วผมว่าผมอธิบายไปหมดแล้วตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นในในพื้นที่ของผมเองไม่ว่าจะเป็นบน t w i t t ตอร์หรือว่าจะเป็นบน f c e b o o k f แ n p a g จของผมหรือว่าอะไรเงี้ยใครที่ติดตามอ่ะแล้วอ่านตามไทม์ไลน์ต่างๆอะไรเงี้ยจะเข้าใจอยู่แล้ว<ม>แล้วผมก็เชื่อว่าการที่ถ้าจะให้พูดตรงนี้มันมันมันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วผมเองทําใจได้แล้วแล้วผมเองพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านไปแล้ว<ม>พี่ๆทั้งสองคน มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีผลงานออกมาเรื่อยๆแล้วก็ประสบความสําเร็จเรื่อยๆอย่างของผมผมเองก็กาลังพยายามทํางานของผมเองอยู่ <damn S 1> ซึ่ง <ๆ S 2> ทุกคนมันกําลังเข้าที่อยู่อยู่บนแทร็กของตัวเองที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่จะมาต้องมานั่งแบบว่าพูดถึงว่าเรื่องดีเทลหยิบย่อยเป็นไงอ่ะผมว่ามันไม่มันไม,ไม่น่าจะเหมาะสมแล้วตัวผมเองหรือตัวพี่เขาเองผมว่ามันม,มันมันหมดความรู้สึกที่จะมาแบบว่าแบบเฮ้แบบ เครื่องกันไหมหรืออะไรยังไงต้องหมายพอเหมือนผมเชื่อว่าคนเราพอถอยออกมามันเริ่มจะเห็นปัญหาเริ่มเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้นมากกว่าก<ม>ับการที่บางทีเราอาจจะอยู่ใกล้ๆกันทํางาน<ม>ด้วยกันใกล้ๆตลอดเวลาม,มีมีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในเรื่องของการทํางาน<ม>ในเรื่องต่างบางทีณตอนนั้นเราอาจจะแยกแยะก,กันไม่ได้แต่พอเป็นแบบนี้มันมันไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ที่ซีซันอ of เลิฟซองเนี้ยก็คือผมก็เองก็มีเล่นพี่เองก็มีเล่น ก็ไม่มีปัญหาอะไรการเพลงอะไรก็ไม่มีปัญหาเราคุยกันแล้วว่าโอเคเดี๋ยวใครจะใช้เพลงไหนซองซองเลสเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าความรู้สึกว่าเราอธิบายช้าไปไหมครับอะไรนะคะออกมาอธิบายช้าไปเพราะว่าคนพอพูกันก็จะเข้าใจเลยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าผมอยากลองปล่อยให้มันเป็นไปมากกว่าให้เวลาผมไม่คิดว่าเรื่องของผมมันจะต้องถูกออกมาพูด เวลาที่ผมเสียใจแล้วผมต้องออกมารีบออกมาระบายว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรยังไงยังไงอย่างเง,ง,งี้ยผมเชื่อว่าสถานการณ์มันจะยิ่งไปกันใหญ่จริงๆแล้วมันอาจถ้าไม่ไม่ไม่ได้มีคนสนใจไม่ได้มีคนาถาม,มถึงก็อาจเงียบไปเฉยๆก็ได้ดูไหมฮะแต่การที่แบบว่าที่เราต้องการให้คนข้างนอกรู้เยอะยอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างมีวิจรารณญาณต่างกันบางคนอาจจะเป็นเพราะว่ากูว่าเป็นอย่างนงี้ ผมว่าเป็นแบบนี้แน่เลยอ่ะบอกว่ามันเป็นเรื่องสนุกของคนอื่นนะไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นสนุกคิดอ่ะคิดไปเรื่อยเลยแต่จริงๆแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไงวะหรืออะไรอย่างนงี้เราจะออกมาพูดได้มากน้อยแค่ไหนหรืออะไรอย่างไรแต่ผมก็คิดว่าณนวันนั้น่ะผมเองอ่ะพูดโดยไม่ได้ใช้อารมณ์แหละมันผ่านมานานแล้วถ้าผมพูดตอนนั้นนั่นมันคือเป็นอารมณ์เราอารมณ์าพูดจบไหมแต่คือการที่เราพูดหลังเราใจเย็นแล้วเราใจเย็นแล้วไม่มีอะไรแล้วที่บอกคือจะได้เคลียจบเรารู้สึกแค่นี้เอง แนก็อย่างตอนนั้นแต่ตอนนั้นคนก็วิจารณ์เราค่อนข้างเยอะเรารู้สึกยังไงว่าเราก็อยากจะอธิบายแต่ก่อนที่จะออกมาผู้ใช่ไหมฮะก่อนในช่วงนั้นที่แบบว่าคนก็วิจารณ์ในแง่ลบไปเรื่อยๆของจำเนจรเมาไปชู่นเข้าใจยังไงบ้างเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติถ้าใจพูดผมว่าผมก็แย่นะผมก็รู้สึกแย่ที่ที่ที่บางคนอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวหรือบางคนอาจจะ ได้ยินมาว่าอย่างไรหรืออะไรแบบเนี้ยผมก็ยอมรับว่าผมแย่แต่ว่าคือผมได้ภรรยาที่เข้าใจหรือว่าผมมีเพื่อนที่เข้าใจผมคือถ้าผมคือผมเป็นคนแคร์คนทั้งโลกนะจะบอกมันหลายคนนบอกว่าไม่น้องไปแคร์คนทั้งโลกหรอกม,ม,มันมันทำไม่ได้แค่ผมเห็นคอมเมนต์อันหนึ่งที่มันไม่ดีแล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงผมว่าแย่แล้วนะ แต่ว่ามันก็โชคดีตรงที่คนที่อยู่รอบข้างเราเขาให้กําลังใจเราตอนนั้นเราคนอยู่ไงกับสิ่งที่คนวิจารณ์มาโดยที่เราสึกว่าเราอยากจะพูดแต่ในช่วงเวลานั้นเราไม่พอที่เขาไม่เข้าใจไม่รู้ความจริงอะไรเงี้ยแต่เขาวิจารณ์เราหนักมากในตอนนั้นเสียใจมากครับผมก็ยอมรับว่าผมเป็นภาวะนั้นแต่ว่าแต่ว่าผ่านมาได้คือคนข้างๆเข้าใจจริงๆคขข้างเข้าใจจริงๆฟังผม ในเรื่องเดิมเดิมเสียใจเรื่องเดิมเดิมเฮ้ยเรื่องเดิมเดิมมันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่สบายใจเวลาขึ้นไปบนเวทีมันมีอความไม่สบายใจว่าคนที่เขากาลังดูเราอย่เขาคิดยังไงมันมันใช้เวลามากมันใช้เวลามากขอโทษนะคะตอนตอนนั้นเราเสียใจแค่ไหนการที่แบบวันหนึ่งเรามีคนรักมากแล้วอยู่ๆพอเรื่องมันเกิดขึ้นคือแบบเขาตัดสินโดยที่ยังไม่ได้ฟังจากที่เราอธิบายอืม มันคงไม่เสียใจอะไรไม้ไปมากกว่าการที่วันที่ผมเสียุพ่พอมากกว่าแต่ว่าอันนั้นมันเสียใจไหมมันมันเป็นความที่เออมันไม่เรียกว่าเสียใจผมไม่รู้จะอธิบายคำนั้นว่ายังไงดีมันกลายเป็นไม่มั่นใจอะไรไปเลยมันกลายเป็นไม่ไม่มั่นใจอะไรไปเลยมันมีคันดที่ตอนนั้นที่คน,คนทีไไ่หาคนลลแล้วก็ยังหวัง็นเวลาเราือนกันใช่<ะ>ผมเห็นผม เห็นทุกอันเลยเห็นทุกอันเลแล้วเราทำยังไงล่ะก็ร้องไห้มั้งผมว่าร้องไห้คงจะดีขึ้นครับตอนนั้นมีภรรยาก็บางผมร้องไห้ทุกันได้ผมถึงขอบคุณเขามากเพราะว่าเขายอมอยู่กับผมที่ร้องไห้ทุกวันได้ร้องไห้เรื่องเดิมได้ แล้ววันนี้เราได้อธิบายทุกคนได้เข้าใจแล้วมันเหมือนปลดล็อกนะก็ปลดล็อกแล้วนะครับนั่นแหละผมว่าที่ผมเป็นเพราะว่าผมไม่ได้พูดมั้งสุดท้ายแล้วใครจะเข้าใจไม่เข้าใจไงก็แล้วแต่แต่ผมได้พูดแล้วที่ผ่านมาผมพยายามจะให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยตัวเองอ่ะแต่บางทีผมจะไม่มีใครแต่ทุกคนไม่พยายามมันก็ละสิทธิ์ของเขาใช่ใช่มันละสิทธิ์ของเขาอ่ะตอนนี้คือกลับมาทำงานกลับมาเป็นทอมเหมือนเดิมแล้ว ใช่ผมผมว่าผมผมผมดีขึ้นแล้วนะผมวอาผมดีขึ้นแล้วนะแต่มันก็มีแว๊บแวบ้างแหละเพราะว่ามันครับตอนนี้ถ้าถ้าพจิตใจเราคือกลับมาเก็บเปอร์เซ็นต์คะแต่ก็าเป็นผลกระทบื่อก็ผมแพ<ม>้ผมตั้งผมตั้งเป้าตัวเองนะว่าว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอยะไรผมพยายามจะมีความสุขกับมันผมพยายามหลังจากนี้คืออะไรก็ได้ที่ทาให้ผมมีความสุข มันมันไม่ได้ตั้งเป้าว่าผมจะทําอะไรแล้วให้มีความสุขแต่อะไรก็ได้ผมจะพยายามมีความสุขกับมันมากกว่มามันจเพล้ใช่ครับไม่งนั้นผมก็จะวนอ้าวแล้วตอนนี้คือเราทำเพลงยังไงอะตอนนี้แหละครับตอนนี้ใช่ตอนนี้ก็มีพี่พี่ครับในวันจะเป็นพี่ตู่พี่ว่าน พี่พี่ลิปตาอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็อยู่ก,ยกันด้วยกันเป็นแบบเป็นเหมือนครอบครัวเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราคุยเรื่องงานกันคุยเรื่องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีโชว์ที่แบบไปแจมกันบ้างแล้วโชว์แบบว่าเป็นโชว์น้องบ้านเพื่อนสามคนเ <c oughs> ป็นแก๊งค์ทัพเลยนะมีพี่ตู่ไปแปะพี่ว่านพี่ว่านมาแปะทอมทอมอะไรอย่างเงี้ยไปแจมคนอื่นมาคือมีพี่โอ๊ตเดี๋ยวหน่อยมีพี่โอ๊ตมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนใช่แล้วก็สงสัใครก่อนทีใช่ครับ ทันเขาหรอทันแม่ภาพรวมแล้วไม่รู้จะสงสารทอมก่อนสุขสารี่ตรก่อนแต่จะมีเพลงใหม่มีครับมีครับก็เดี๋ยวเดือนธันวาคมนี้ผมตั้งใจจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งซึ่งเพลงนี้ทำงานกับพี่แทนิตาครับใช่ก็ได้พี่แทนมาช่วยแล้วก็ได้พี่ไก่สุทธีมาคุ้มอันให้นู่นนี่นั่นเหมือนเดิมใช่ครับทำเองทำเองทำเองครับผมก็สนุกดีก็มันทำอะไรให้ผมได้มีอะไรทำแล้วผม จะส,ส,ส,สบายใจลืมที่อะไรอย่างเงี้ยครับชาโอเคครับขอบคุณนะครับ